อ่ะแล้วมุมมุมเท่าไหร่ หาไม่ได้
บอกให้หาระยะทาง
ไม่ได้บอก ไม่ได้บอก
เขาบอกว่าอะไร
หาระยะทาง
หา ทิศที่อยู่ห่างจากจุดเออเนาะ ทิศอะไรอ่ะ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม อ๋อ อ่าถูกถูก
เอา อีสาน ตอบจาน
อืม อืมอืมอืม ถูกเหมือนกันแหละ แล้วก็ข้อที่สององค์ประกอบตามแนวแกน x และ y
ไม่ใช่อย่างเงี้ย
อ่ะใส่ช้อยให้ ตอบข้อ ตอบข้อ ขอไข่ ขอไข่ไหมขอไข่วะ ขอไข่ครับ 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 ไม่รู้ครับ
ไข่
ขอไข่นะ
ขอไข่ ขอไข่
รู้แล้วขอไข่
ขอไข่
ไม่ให้ ระวังนะครับน้องเจอโจทย์โจทย์ฟิสิกส์ใน ข้อสอบอาจจะเป็นอย่างนี้ บางคนตอบปุ๊บก็ตอบเลย ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูว่ามันมุมมุมไหนอยู่ควอแดรนต์ไหน ก็ไม่ได้ใส่เครื่องหมายบวกลบใช่ไหม ก็ผิด เพราะฉะนั้นทำเป็นแล้วก็ข้ามเลยเนาะ
เออ ยังทำไม่เป็นเลย
ทำไม่เป็นก็เฉลย อ่ะนักสกีข้ามทุ่งแล่นบนหิมะ คงไม่วาดหรอก
วาดรูปวาดรูปนักสกีครับ
นักสกี
ไม่มีผมอะ หมวกหมวกลืมไปเขาใส่หมวก โอ้ สฟิงค์เลยครับ
ใส่แว่นกันหิมะ
อ่าแว่นกันหิมะ
โอเคครับ
มีลูกตาด้วย
แม่งเหมือนแมลงวัน
<laughs>
ตาถลน
คำว่าสกี
อ่า สกี
ยังไงฮึ
อ่า อืม อืมไม้ยาว
เราจะอยู่ตลก
คนตาบอดนะ
ๆ เอามีอะไรแหลมๆด้วยอ่ะแล้วก็ อ่า โอ้
อะไรอ่ะ
หลายคนบอกว่าพี่เป็นติวเตอร์เสื่อมนะครับ มันเสื่อมตรงไหน
น่ารัก
น่ารักเนาะ อันอันนี้พี่ลูกปลา
เฮ้ยพี่ลูกปลาต้องเปิด
มาใส่หมวกกันน็อกอยู่ใส่หมวกกันน็อกอยู่
อะไรหนูไม่ได้เป็นคนเขียนนะมันเขียน
ถอดหมวกกันน็อกก็ได้ อ่า อ่ามัดจุกมัดจุก
ไม่บีบดู
อืม
ผักว่าง ผักว่าง
อืม
ว่าง
แรงเงาอีก
ปล่อยบีมได้ด้วย
เป็นแสงได้
วิ่ง
<laughs> วิ่ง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  อ่ะไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย มีสาระมากอ่ะสิบโมงแล้วยังไม่ผ่านไปไหนเลยเนี่ย อ่ะแล่นบนหิมะ หิมะ แล้ว เป็นระยะทาง หนึ่งกิโลเมตรเออไปไหนไม่รู้ แต่รู้ว่าหนึ่งกิโลเมตร
คอขาด
อืม แล้วก็ไปทาง ทางทิศตะวันออกอ่ะเดี๋ยวเขียนให้นี่ก่อน ทิศ ข้างบนเป็น เหนือข้างล่างเป็น ใต้ ขวาเป็น ออกซ้ายเป็น อ่า ทีนี้เขาบอกว่าไปสองกิโลเมตรใช่ป่ะทางทิศตะวันออกก็ไม่รู้ว่าไปโอ้ ออก สองกิโลเมตร อาหาระยะทางระยะทางทั้งหมดคือ ก็หนึ่งบวกกับสองเป็นสามนั่นแหละ ระยะ ทาง เท่ากับสาม กิโลเมตร แล้วก็ทิศทางที่อยู่ห่างจากจุดตั้งต้นก็คือตัวนี้จุดเริ่มต้นชี้ไปยังจุดปลายสุด มันอยู่ระหว่าง ทิศตะวันออกกับ ทิศเหนือ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ระหว่างทิศตะวันออกเฉียงเหนือใช่ป่ะ ทิศ ตะวัน ออก เฉียงเหนือ อ่ะสมมติโจทย์ข้อนี้แปลงนิดหน่อย <coughs> เคลื่อนที่ เป็น ระยะกระจัดขึ้นบนหนึ่งกิโลเมตร ไปทางทิศตะวันออกอีกสองกิโลเมตร หาว่าระยะกระจัดทั้งหมดจากจุดเริ่มต้นไปจุดปลายเท่าไหร่ รูทห้า อันนี้จะตอบรูทห้า ถ้าเป็นระยะกระจัด แล้วทำมุมอ่ะ อ่ะทำมุมทำมุมเป็นมุมเซตาก็จะได้ว่า tan เซตา tan คือมุมชิดใช่ป่ะ ก็สองส่วนด้วยหนึ่งก็คือสองอ่ะคิดออกมาให้คือหกสิบสามจุดสี่ถ้าเกิดคิดเป็นแบบการใช้ระยะขจัด ถามหน่อยม้าอะไรบินได้
ม้าแรงให้ตอบแบบไหนครับ
<laughs> ตอบตอบให้มันบินได้อะ
ม้าไม่ปีก
อืมมันไม่ใช่ประเด็น
ม้าม้านก
มันไม่ใช่ประเด็น
ม้านางฝอย
ม้าอันนี้เสื่อม
ม้าเปกัสซัส
บอกบอกแล้วใช่ว่าพี่ไม่เสื่อมใช่ป่ะมันมีคนเสื่อมของพี่แล้ว ม้าออนภาบินได้
อ่อน
โอ้อืมนะวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบหกเฮ้ยต้องคอยแทงหวยแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้ซื้อเลย
ประประเด็นไม่ได้อยู่ที่แทงหวย
เนี่ยซื้อรุ่นสอง
ป้าครับรุ่นสองไปหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดสองสี่สามออกมาเป็นเจ็ดตัวเดี๋ยวไม่หาให้ได้อีกหนึ่งเจ็ดสองสี่แปดสองสี่ห้าเลยนะ
ไม่เคยเล่น
ก็ไม่เคยเล่นก็ไปคอยแทงหวยซะ
ผมให้เลขอย่างเดียว
เออไปคอยแทงซะคอยแทงหวย
เฮ้ย
ไปคอยแทงหวยซะ
อืม
อ๋อครับ
อืมคือที่มันไม่ไม่สอนต่อเดี๋ยวอยากให้เข้าใจนะ
เออพี่ไวอ่ะ
อะไร
พี่ไว
ไวอะไร
น้อยได้คีย์แทง
ตึกเนี้ยมันมันมันบอกว่า ตั้งแต่สร้างมาเนี่ย ตึกเนี้ยเป็นตึกที่ไฟไหม้ง่ายที่สุด
อ้าว
ก็เลยมีออด
อ่ะอันนั้นเป็นที่มาของออด จริงๆอะออดเอาไว้ไว้ส่งสัญญาณว่าไฟไหม้ใช่ป่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไฟมันไม่ใช่ไหม้แล้ว มันไม่ค่อยไหม้แล้วเขาก็เลยแปลงเป็นสัญญาณกิ่งซะ สาเหตุสาเหตุที่มันไฟไหม้บ่อยคือเขามันมีสัญญาณไวเลสไง แล้วกล่องมันติดว่า Wi-Fi
แค่นี้
เออ
ไม่ยืนไม่อะไร
แค่นั้นแหละก็ช่างมันเถอะ
ไฟไฟฟรีด้วย
อ่ะบางบางคนอาจจะฟังแล้วไม่รู้เรื่องก็ให้เอาน้ำมันหมีไปหยอดหูนะครับ จะได้รู้เรื่องมากขึ้น จะได้เข้าใจอ่าพอหยอดเสร็จหมีก็จะหื่น หมีหื่น
หมีหื่นเลยเหรอ
อืมอืม
หมีมันหื่น
นะ
กินหมูผัดน้ำมันหอย
อืม
เมื่อวานหมี
ไม่อะไม่อะไม่
หมูผัดน้ำมันหอยอ่ะ คุณแนะนำคุณแนะน
อยากอยากเห็นอารมณ์น้องที่เปิดวิดีโอดูอะ อะไรวะ ชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่มีสาระ ผ่านมายี่สิบนาทีแล้ว
เดี๋ยวหนูจัดแบบพวก reaction ให้ค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายของเพื่อนมา
โอเค
เปิดมาพี่ชื่อโอมเขาปิดเลยปัก
บอกชื่อทำไม อุตส่าห์ไม่เขียนชื่อลงกระดาษแล้ว พี่ไม่ได้ชื่อโอมนะครับ น้องๆอย่าไปเชื่อนะครับ พี่พี่พี่ชื่อน้องแพมนะครับ
น้องแพม
น้องเดี๋ยวดูหน้าไหม ก็ก่อนก่อนที่พี่จะเริ่ม
น้องรีบปิด
ก่อนที่พี่จะเริ่มงานติวติวเวลเนี่ยพี่เตรียมงานมาเป็นเดือนเดือนเลยหลายเดือนมาก
เตรียมงานอะไรครับ
งานนี้แหละ อืมเป็นเดือนเลยกว่าจะมาสอน พี่ที่เข้ามาอย่าคิดว่าผมจะสอนนะครับ พี่ไม่ได้ ไม่ไม่ได้เห็นผมสอนแน่ครับ อาจจะประเมิน